ตอนนี้นะครับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ เดี๋ยววันนี้ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองจะหลีกให้กับขบวน ธรรมดาที่สองหกหนึ่งนะครับ ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เดี๋ยวเข้าประแจหมายเลขแปดนะครับเพื่อเข้าทางสองนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย จี อี เอ นะครับสำหรับ รถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ทางประธานอยู่นี่นะครับ แต่เดี๋ยวจะแยกเข้าที่ประแจหมายเลขแปดนะครับของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะฮะเข้าประแจมาแล้วครับ ดิ่งมาทางแอดแล้วนะครับ สี่ห้าสองห้าครับ จอดหลีกให้กับขบวน สองหกหนึ่งนะครับ นี่นะครับรถเร็วหนึ่งเจ็ดสองหลีกเข้าทางสองครับ เดี๋ยวขบวน ธรรมดาที่สองหกหนึ่งนะครับจะเข้าทางประธานนะครับเข้าจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ รถเร็วหนึ่งเจ็ดสองต้นทางสุไหงโกลกนะครับปลายทางบางมำลุนะครับ ตอนนี้จอดที่ทางสองแล้วนะครับ ขบวนยาวมากเลยนะครับ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองกำลังเคลื่อนตัวออกจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะครับห่วงทางสะดวกมารออยู่ตรงบริเวณจุดตัดทางด้านเหนือนะครับ พอก็รอต้องมารับห่วงทางสะดวกตรงบริเวณจุดตัดนะครับเพราะว่า หลีกเข้าทางสองให้กับขบวนสองหกหนึ่งนะครับ ทำขบวนโดย จี อี เอ สี่ห้าสองห้านะครับ ออกจาก ประแจหมายเลขหนึ่งนะครับเข้าทางประธานนะครับที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ สำหรับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ หลังจากที่หลีกให้ขบวน สองหกหนึ่งนะครับ ขบวนยาวเลยทีเดียวนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับหากถ้าชอบคลิปนะครับก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับหนองปลาดุก ชาแนลนะครับ